สวัสดีค่ะ นี่ค่ะจะแนะนำแบบว่าครูสมาธิของเปิ้ลนะคะ
ไม่
ต้องเรียกว่าเป็น่แบบว่ารุ่นพี่ที่แบบว่าปฏิบัติธรรม
ไม่ใช
แล้วก็ทำให้เปิ้ลได้รู้จักว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยความสุขที่แท้จริงคือการให้ทาน
อ่า
การทำบุญ สมาธิสวดมนต์พี่จิตตาค่ะ ชื่อเหมือนเจ้าของคอนโดที่เปิ้ลเช่าอยู่เลยนะคะ เขาน่ารักแล้วก็จิตใจดีมาก แต่เราอ่ะก็คือแบบว่าแค้วกันตลอดแบบแบบนัดกันจะไปปฏิบัติธรรมนู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายเราก็จะมาเจอกันที่วัดตลอดเลยค่ะพี่จิตตาน่ารักเป็นช่างเสริมสวยประจำตัวของทุกคนจะไฮโซไฮซอที่ไหนก็ต้องผ่านมือพี่เข้ามาแล้วพี่เปิดมากี่ปีแล้วนะคะ
อ่า อืม สามสิบปีแล้ว
สามสิบปีแล้วอืม
ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าเข้าปีที่สามสิบ
อืมพี่จิตตาน่ารักค่ะหน้าเด็กมากว่าเปิ้ลหน้าเด็กแล้วจ้ะพี่เขาเนี่ยหน้าเด็กชนะเลิศสายบุญเดี๋ยวเราจะไปทำอะไรกันคะ
ค่ะ ไปสาธยายพระสูตรค่ะคุณเป็นพุทธวจนะค่ะ
เดี๋ยวเราจะไป ใช่สาธยายพระสูตรค่ะ
จิตมโน สาธยายพระสูตรสามสิบกว่าพระสูตรจิตมโนืวิญญาณปฏิจจสมุปบาท
แต่ว่า อ ม อืมแต่ว่า
เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าค่ะ
น้องเปิ้ลน่ะก็คือนั่งนั่งไหว้แล้วก็พี่ก็แบบนี้ไปเพราะเปิ้ลจำไม่ได้
นั่งเดี๋ยวสาธยายเป็นพระสูตรเป็นภาษาบาลี
ได้ค่ะ
ค่ะ
happy อิ่มบุญนะคะทุกคน
ค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะวันนี้อุโบสถศีลค่ะ
มา